สวัสดีครับทุกท่าน ผมจะมาอัปเดต ข้อมูลของคริปโตเคอเรนซีนะครับ เหรียญบิตคอยน์แล้วก็เหรียญมีมนะครับผมแล้วก็เหรียญที่ขึ้นร้อนแรงต่อเนื่องมา ห้าหก วันที่ผ่านมาแล้วนะครับ ชื่อเหรียญ dome นะครับ ก็เกือบเกือบถึงคาดเลยนะครับ หมายความว่าถึงเป้าหมาย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับผมเขาได้ทำจุดสูงสุดนะครับ อยู่ที่ ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ศูนย์จุดศูนย์แปดเก้า นะครับ ก็ วิ่งกันมาหลัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเริ่มจากการเข้าตลาดน่าจะเกือบเกือบหมื่นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ คิดว่านะครับผมนะครับ ประมาณนั้นเพราะเข้ากระดาษวันแรกเนี่ยกระโดดมา สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวผมไปดูข่าวดีนะครับ ปกติแล้วโปรเจกต์ของเขาค่อนข้างมีเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนกับบริษัทที่กำลังสร้างที่กำลังเติบโตนะครับ ก็เริ่มมีการรับคนผู้เชี่ยวชาญผู้ดูแลเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดู Twitter ของของของตรงนี้นะครับผมผมติดตาม Twitter นะครับผมก็เนี่ยไล่ดูผมดูทุกวันนะครับผมนะดูหาข้อมูลมาปรับใช้ในการลงทุนของเรานะครับผมล่าสุดของเมื่อวานนะครับ ก็เมื่อเมื่อคืนไปผ่าตัดตามาก็ มันลืมตาได้ข้างเดียวนะครับผมก็ ไม่สะดวกที่จะเอามาเล่าข่าวกับเพื่อนๆนะครับผมคลิปนี้ไม่ใช่เป็นผู้ที่แนะนำการลงทุนและชักชวนให้คุณลงทุนในคริปโตตัวใดตัวหนึ่งที่คุณเห็นในหน้าจอผมนะครับ เพราะว่าเป็นความเสี่ยง นะครับเนี่ยเราอยากแนะนำนะครับผมศิลปินคนนี้นะครับ รู้จักฝีมือของเขาเป็นอย่างดีกับผลงานในภาพยนตร์ นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไป search ดูใน Google แล้วนะครับผมว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับผมนะครับก็เนี่ยครับ ข้อมูลของเขานะครับ ถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันจะมี เรียกว่า นะครับเนี่ย ข้อมูลของเขาเนี่ยคือค่อนข้างที่จะแบบ มีคนเยอะมากนะครับที่เข้ามาในแต่ละวันนะครับ ในแต่ละวันแล้วก็ผลงานของเขาเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับใน Twitter อ่าของ Everdome นะครับผมแต่ตอนนี้ผมจะพาไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เรื่องนี้เลยนะครับผมนะครับ นี่เรื่องนี้เลยนะครับเนี่ย เราดูนะครับว่าเป็นหนังหนังลักษณะแบบไหน เพราะว่าเขาทำเกมใช่ไหมครับทำเกมเกี่ยวบล็อกเชนเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที นะครับในอนาคตนะครับเนี่ยเรื่องนี้
I have seen gods
เคยดูไหมครับผม
fly.
อ่าเดี๋ยวสักครู่ นะครับ
I've seen men build weapons that I couldn't even imagine.
นะครับเพื่อนๆลองจินตนาการกันเนี่ยนะครับ
Uh huh. I've seen aliens drop from the sky.
Yeah.
But I have never seen anything like this. How much more are you hiding?
Hold up.
น่าจะเป็นผลงานของเขานะครับ
Let's go. Go. Uh.
We are home.
My son, it is your time.
Show me my respect and bow down.
ผมดูแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับผม ก็สนุกมากนะครับ
You get to decide
ก็
what kind of king you are.
ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เอามาบอกกล่าวเพื่อนๆนะครับผมว่านี่คือเราศึกษาในแนวพื้นฐาน เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะมาตรวจ จับและวัดเป็นคุณค่ามูลค่าของกิจการได้ เพราะว่าถ้าเป็นหุ้นไทยเนี่ยจะได้รู้ว่าสาขานี้เติบโตกี่เปอร์เซ็นต์ยอดขายเท่าไหร่เราสามารถวัดได้การเติบโตข้างหน้าคาดการณ์ได้ แต่ตัวนี้เราคาดการณ์ได้จากการที่ มีคนเด่นคนดัง หรือคนที่มีความชำนาญเฉพาะทาง หรือมีเกี่ยวกับเรียกว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมมีการขยายสาขา มีขยายขยายไปเทรดกระดานเทรดอะไรกระดาน หรือมีการเผาเหรียญหรือมีการทำอะไรมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ชิบะอินุใครจะไปรู้นะครับว่าจะต้องทำตัวใดบ้างที่ขึ้นมานะตอนนี้ก่อนหน้านี้ก็มีใครรู้เขาได้แค่มีนมีนมันไม่มีอะไร แต่คนทั่วไปแต่คนส่วนมากจะไม่คิดนะแต่ถ้าเกิดเหมือนผมเนี่ยคนคนส่วนน้อยเนี่ยจะคิดแล้วว่าอนาคตถ้าเกิดเขา เอ็น เอฟ ที ขึ้นมาตัวอื่นทำได้เขาทำได้หรือเปล่า เพราะเราไม่ต้องไปรู้เรื่องแทนระบบนะครับ เราแค่ว่าเราคาดการณ์ว่าทำได้หรือเปล่านะครับ เราเราก็ คาดการณ์ไปนะครับผมนะครับ ก็โอเคยินดีกับทุกคนด้วยนะครับสำหรับที่คนไหนที่ลงทุนกับตัวนี้อยู่นะครับ คนไหนที่จะเข้าก็ระมัดระวังด้วยนะครับอ่าบิตคอยนะครับก็เมื่อคืนนะครับได้ เทสขึ้นกลับไปที่แถวแถวเท่าไหร่นะครับ เมื่อคืนนะครับแถวแถวโซนนี้เลยนะครับ ดีดกลับขึ้นไป สี่หมื่นสี่พัน นะครับผม สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสี่พัน เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนะครับ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ เมื่อคืนนะครับ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆนะครับ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดนะครับ น่าจะ ลงกลับมาที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อย ได้หรือเปล่า ตอนนี้ สี่หมื่นสามพันหกร้อย แล้วนะครับเพื่อนๆนะ อยู่ในเส้นแนวรับนี้ก็ลุ้นกันต่อนะครับ หวังว่าจะยืนอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหกร้อย สี่หมื่น สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ให้ได้นะครับผม ส่วนตามเฟรมของ เอส สี่ นะครับ ก็เนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนะครับนะครับเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนี้นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับสำหรับกราฟของอ่าบิตคอยนะครับผม ก็แท่งนี้ก็ มันเหมือนจะลงต่อนะครับเพื่อนๆนะ เป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หรือเปล่า ออกข้างอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า อันนั้นก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับผมสำหรับกราฟของ Bitcoin นะครับ ส่วนตัว ของ ชิบะก็อยู่ที่ สามพันหกสิบแปด นะครับเพื่อนๆอยู่ สามพันหกสิบแปด ส่วนตัวของ Dogecoin อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่แปด ดอลลาร์นะครับ ล่าสุดเลยนะครับผมนะครับ ดี โอ เอ็ม ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ โอเคนะครับ ส่วน เอ เอ็กซ์ ก็อยู่ที่ หกสิบสองจุดหกสี่ ดอลลาร์นะครับผมนะครับ อ่า เดี๋ยวดู Dogecoin หน่อย ดี โอ จี อี Dog ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่แปด นะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งสี่แปด นะครับ ส่วน Kishu คิชูอยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อนๆคงเทรดคงรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด นะครับผมสำหรับคิชูนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นตัวของ อ่า Baby Dog B A B Y นะครับ Baby Dog ก็อยู่ที่ สามพันสองร้อยสี่สิบหก นะครับ ก็ อ่ายังไม่ไปไหนนะครับ เพื่อนยังไม่ไปไหนมีแถมยังทำท่ากลับหัวลงนะครับผมนะครับมาลุ้นกันต่อครับ หวังว่า Bitcoin จะ rebound ขึ้นกลับไปได้นะครับผมคลิปนี้ก็มาทักทายกันนะครับผมแค่อยากจะมาเล่าว่าเออ Dome มันมีการพัฒนาอย่างไรบ้างนะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตก็อ่าผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ เพราะผมทำคลิปเกี่ยวกับ Dome นี้มาก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบวันแล้วครับ แต่ละคลิปเนี่ยไม่แต่ละวันไม่ต่ำกว่าสามคลิปสำหรับเรื่อง Dome นะครับผมมาตั้งแต่นู่นแหละครับ ราคายังไม่ถึงบาทนะครับผมนะเรามาตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์สอง สอง สอง จนถึงสองเนี่ยครับเนี่ยอยู่ตั้งแต่วันแรกเลยพูดง่ายกว่านะครับอยู่ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผมโอเคครับ คลิปนี้ขอทุกคนโชคดีครับผม